มีไข่บ่เนี่ย กูต้องหนักๆ อยู่
เอาแย่แย่แย่ พุ่นหางหนึ่งสูงๆ พุ่นน่ะ ใหญ่ๆ พุ่นน่ะ
แย่บ่ถึง
นั่นเด้ เด้ แย่แย่แย่ นั่นเด้ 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 นั่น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  ตอดปอดอยู่นั่นแหม
นี่เจ้
เออ นั่นล่ะ ทางมึงดู โอ้ย จะแตกโพเด้อ แตกโพ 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 นี่บ่ เอา มีอยู่เด้ล่ะน่ะ ว้าย เข้ากลางอยู่ ว้าย เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ โอ้โห เดียว เดียว เร็ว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  โอ้ ตาย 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 เอา หางน้อยๆ มาไข่ดีแท้ เอา ลงมาเบิ่งดูเนี่ย
หนักกว่านั้นมันสิไข่อยู่หรือ
ใส่ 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 ใส่ดู ใส่ดู
อุ้ย ไข่อยู่ตัวนั้นน่ะ มีไข่อยู่
เอามาเท เท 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 กัด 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 เท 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 ว้าย ระวัง ระวัง ระวังเฮีย ระวังเฮีย ปาด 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 ก้อย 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 พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
นี่ยามมัน
ได้ ไข่ ได้ นี่เนาะ ได้ ได้
นี่ล่ะบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย บ่อึดแนวกินแนวอยากดอก ว่าแต่บ่ขี้คร้าน